เรามาสู่พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีคุณก้อง ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาไปเจอคุณธนากรวังบุญคงชนะก็ได้มีการสอบถามเรื่องการเมืองค่ะถึงความคืบหน้าการหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้เขาเพิ่งลงไปมา
ครับ อืม ครับ
ถ้าจำไม่ผิดไปพัทลุง
ฮะ
นังนี้ทางนั้นนะคะประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้สมัครบางพรรคนำชื่อพลเอกประยุทธ์ไปแอบอ้างหาเสียง
โอ้โฮ
โอ
มีอ้ย่างงี้ด้วยนะครับ
แล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะเจอโจทย์ท้าทายแบบเนี้ยหลายรูปแบบเลยรวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะแข็งแรงพอสำหรับเรื่องนี้หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณธนากรในเรื่องของการสัมภาษณ์พิเศษกันค่ะ
ครับ
ปีหกสองเนี่ยเรายังได้มาถึงสิบสาม สิบสี่คนเลยแต่วันนี้มันมันจะต่างหนึ่งพรรคมีความพร้อมท่านนายก ลุยหาเสียงเองเป็นแคนดิเดตนายกเป็นประธานยุทธศาสตร์เป็นสมาชิกพรรคเอง ลงพื้นที่ปราศัยด้วยตัวเองผมเชื่อว่าคะแนนความนิยมในภาคใต้มันจะสูงมากนะครับโดยเฉพาะคะแนนบัญชีรายชื่อส่วนผู้สมัครเขตก็จะได้รับการเลือกตั้งมาผมว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าคนนะครับเพราะว่าวันนี้เราต้องไล่ไปชุมพรเนี่ยเรามีอดีตสสพี่ลูกหมี เป็นคนดูแลนะครับ สุราษฎร์เรามีท่านชุมพลการชนะเรามีนายกอบจนายกศักดิ์กำนันศักดิ์นายกอบจสุราษฎร์เป็นคนดูแลนครศรีธรรมราชเรามีสสเก่าสองคนนะครับมีผมเป็นคนดูแลมีท่านวิทยาแก้วประธาใดดูแลนะครับพัทลุงมี วิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกอบจดูแล ภูเก็ตเราได้ผู้สมัครที่ดีนราธิวาสเรามีท่านครูเซงยาวอซันนายกอบจและมีอดีตสสอยู่ในพื้นที่ยะลาก็มีปัตตานีก็มีอดีตสสเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย ด้วยความพร้อมของพรรคด้วยนโยบายที่ดีด้วยกระแสความนิยมของพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมเชื่อว่าในพื้นที่ภาคใต้มีโอกาสแลนด์สไลด์หลายพื้นที่ ผู้สมัครผมที่นครเนี่ยนอกจากเป็นอดีตสสปัจจุบันแล้วนะครับมีสจปัจจุบันหลายคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นสจนักการเมืองท้องถิ่นที่มีที่มีศักยภาพใกล้ชิดกับประชาชนมาโดยตลอดทำการเมืองมาสามสิบกว่าปีและอยู่เบื้องหลังนักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเลยวันนี้ท่านมาลงเองนะครับผมเชื่อว่านครมีโอกาสแลนด์สไลด์นะครับมีโอกาสมากนะครับ ก็ต้องดูแลก็ต้องจัดโซนนิ่งใหม่สมัยก่อนคือเวลายางราคาดีคุณก็ไปปลูกยางเยอะแยะไปหมดจนล้นตลาดนะครับ พอปาล์มราคาดีคุณก็ไปปลูกปาล์มล้นตลาดอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันอยู่ที่นโยบายหลักๆคือการผมผมกำลังจะบอกว่า ประกันรายได้เกษตรกรไม่ใช่มันไม่ดีนะครับ มันเป็นนโยบายที่ดีแต่ว่ามัน มันเป็นวิธีการใช้ในช่วงสั้นๆเนี่ยไม่งั้นมันจะเอาเงินมาจากไหนอ่ะถูกไหมวันนี้เราเราใช้เงินกับประกันรายได้ไปเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้ามันมีกองทุน มาดูแลนะครับแล้วก็ จัดโซนนิ่งให้ดีนะครับผมคิดว่ามันไปได้โดยเฉพาะการหาตลาดต่างๆเนี่ยเรื่องยางเรื่องข้าวมันสำคัญพื้นที่ภาคใต้ยางกับปาล์มปาล์มยังราคาดีอยู่แต่ว่ายางนี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งซึ่งรัฐบาลก็ต้องดูแลยังไงก็ต้องดูแล คือการท่องเที่ยวของไทยมันมีฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยนะครับซึ่งในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย วันนี้มันโดยเฉพาะ จังหวัดท่องเที่ยวนี่เราไม่ต้องห่วงมันไปไกลแล้วท่านนายกทำพลเอกประยุทธ์ทำไปไกลมากแล้วก็สนามบินขยายไปภูเก็ตนครสนามบินใหม่ขยายไปแล้วแล้วก็ ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันเต็มรูปแบบมากแล้วการท่องเที่ยวในภาคใต้ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าทำยังไงเราถึงได้นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพให้มากกว่าเดิมไม่ใช่ว่ารับ นักท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยมีคุณภาพมาเยอะมากเกินไปก็ไม่ดีต้องผสมผสานกันไปนะครับสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อเลยคล้ายๆเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อความศรัทธามันทำให้คนไปนครเยอะมากนครเมื่อก่อนเรามี องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ คนไปกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเรามีพระธาตุนครศรีธรรมราชเรามีศาลหลักเมืองที่มีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองวันนี้เรามีเจไอ้ไข่วัดเจดีย์ซึ่งคนก็ไปกันเยอะมากนะครับพูดแล้วผมขนลุกเลยนะฮะซึ่งมันจะมีหลายอย่างนะครับ แล้วล่าสุดแต่เท่าที่ผมทราบเรามีศิวลึงอายุกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเพิ่งได้กลับมาท่านผู้ว่าเพิ่งคุยกับผมเพราะฉะนั้นคือนครเรามีมันมี ในเรื่องการท่องเที่ยวที่เป็นแบบนี้นะครับในเรื่องความเชื่อในเรื่องโชคลางนะครับเรามีในเรื่องทะเลก็มีที่ขนอมนะครับภูเขาก็มีผมเชื่อว่านครเนี่ยจะสมบูรณ์แบบที่สุดเลย คนเนี่ยศรัทธาในตัว คนมากกว่านะครับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะต้องดำเนินการนะครับแต่ว่า บางครั้งเองเนี่ย วัฒนธรรมมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับบางทีใครให้เงินชาวบ้านก็รับแต่เขาไม่เลือกหรอกครับ อย่างคนนครเนี่ยวันนี้ก็ผมเห็นก็ปูพรมกันเต็มพื้นที่แล้วนะครับ คือคนนครเนี่ยไม่ชอบคนสีเทา นะครับบางคนเนี่ยสีดำเลยก็มีนะครับแต่วันนี้คนนครน่ะชอบคนดีคนสีขาวผมเชื่อว่าท่านใช้ไปเดือเงินเนี่ยนะฮะแต่ว่าคนก็ไม่เลือกท่านหรอกคนจะเลือกรวมไทยสร้างชาติคอยดูเดี๋ยวนครเนี่ย ฝากไปยังพี่น้องคนใต้นะครับที่ที่จังหวัดปากใต้นะครับและก็พี่น้องคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ให้พี่น้องนี้ได้เหลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเหลือกลุงตู่อีกสักครั้งนะครับเหลือกบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ไม่เล็กหยิบซ่องนะครับและก็เหลือกซ้อซ้อเขตจังหวัดนครศรีพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคนนะครับเหลือกให้ยกจังหวัดที่ครับอย่าให้คน ที่ไม่ดีอย่าให้คนที่เท่าได้เข้ามายืนเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็ให้พี่น้องคนนครศรีธรรมราชให้โอกาสคนดีนะครับคนมีความสามารถนะครับและให้ลุงตู่สนับสนุนให้ลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ